สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเด้อกินตำบักหุ่ง กับแจ่ว นะจ๊ะ
Some lovely delicate touches by both players this morning.
ส้มผัก ส้มผักเสี้ยนยายแอ็ดเพิ่งเฮ็ดมานี่บ่ทันได้ ส้มผักแล้วก็ ตำบักหุ่ง ส้มผักกระเทียมเด้อ เนี่ย แล้วก็ของสด
Well, I just wondering, will he be
ผักเสี้ยนยายแอ็ดไปมื้อนี้ยายแอ็ดบ่ได้ให้เบิ่งเพื่อนๆจ๋า ใส่แว่นก่อนเด้อ อนุญาต บ่ซั้นมันบ่เห็นหู บ่เห็นเจ้าของแม่เพื่อนๆ
Doesn't like it.
เนี่ย ต้องค่อยเห็นเนาะ
Bit straighter on the red.
โอ้ย
He might take
เนี่ย ข้าวสวย มื้อนี้กินข้าวสวยก่อนจ้ะ ข้าวเหนียวไว้กินวันพุธเอา น่ะ เจ้ายายชอบแจ่วแบบนี้แม่เพื่อนๆ ปกติตำใส่เกลือ บีบบักนาว ใส่ผงชูรสกะแซ่บเด้อเพื่อนๆ เนี่ยตำบักหุ่ง มื้อนั้นยายแอ็ดซื้อบักหุ่งมาหน่วยหนึ่ง ยายแอ็ดก็กินครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่งยายแอ็ดก็มาตำ นี่ส้มผักเสี้ยนจั่งซี้เด้อเพื่อนๆเด้อ กินจั่งซี้เด้อ มื้อนี้อากาศสิอุ่นจักหน่อยเพื่อนๆ จั่งค่อยใส่แบบนี้ได้เนาะ คือต่อไปก็คือสิใส่ธรรมดาแล้วล่ะ เพื่อนๆ บ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วล่ะ คืออากาศมันเริ่มอุ่นละ
9 out of 10. The man who came through the qualifiers. Kyren's on 3 out of 6.
กินเมิดปี เพราะยายแอ็ดเฮ็ดใส่อัน ช่องแข็งช่องฟรีซไว้
Kyren's pot success was down in the low 80s. But those three successive breaks of 82 and 115 and the showboating 139 got him back up into the early mid-90s.
ที่ผักขี้เหล็กน่ะ เพื่อนๆก็เอิ้นผักฟันสิงโตอยู่จ้ะ แต่ว่ายายเอิ้นขี้เหล็กนะ มันขม
Bottom left-hand corner pocket's gonna
เดี๋ยวมื้ออื่นสิอ่อมใส่เนี่ย
more preferential for his next.
กินผู้เดียวเฮ็ดจั่งใดก็ได้ดอกจ้ะ ถ้วยเดียว
Very nicely
พ่อใหญ่เพิ่นกินอีกอย่าง อย่างค่ะ
Yeah, those stats are very encouraging for Gary Wilson.
เพิ่นบ่ออกกล้องจ้ะ
90s, very, very good pot success rate, and particularly long pot success, 90%.
That's excellent.
แซ่บอ ยู่เพื่อนๆ
Particularly with a new cue as well, and of course he's been using that titanium ferrule.
ฝานบักหุ่งสับๆกับเม็ด
Lots of changes.
แต่กินบ่หมดก็แช่ตู้เย็นไว้จ้ะบ่จืด
Good long balls in.
บ่จืดจ้ะเพื่อนๆ เพราะบักหุ่งมันแพงจ้ะหน่วยละ 300-400 หน่วยน้อยๆก็บ่เป็น
Needs a good frame, a good break here, just to settle himself back down into this match and re-establish himself.
หยังจ้ะเพื่อนๆอยากกินก็ซื้อ กิน เนาะ บ่ได้อวดรวยดอก จ้ะเฮ็ดงานก็มีเงิน
Try and stop the momentum from his opponent.
ซื้อกินจ้ะ
Got a good chance here now.
16.
บาร์ก็เริ่มเปิดแล้วล่ะเพื่อนๆ เห็นเขากินนั่งกินอยู่บาร์กัน แต่พอท่านได้ให้เข้าไปในร้านกินข้างนอก
23.
พออยู่นี่ มองยายแอดอยู่เนี่ย
24.
เขาเฮ็ด เรือดำน้ำไหม
So well done
เพื่อนๆ
for much of the opening session, Ken.
ประเทศนี้ คนมาจากถิ่น อื่นประเทศอื่นหลายนะเพื่อนๆ
Breaks of 94 and 84,
เขามา เฮ็ดงาน
taking the fifth and sixth, and that was when he was leading
คือหลายอยู่หม่องยายแอดอยู่นะ
5-1 and looking as though he was
ก็เลย
going to turn the screw.
เป็นที่เฮ็ดเงิน
Look at that stat. 504 points.
26.
Outscored.
เรือดำน้ำเจ้าก็ฮู้ตัวว่ามันเฮ็ดตั้งจักปีจังค่อยสิได้คันหนึ่ง
9.5 frames.
เอาใส่คนหลายเนาะ เขาเฮ็ดงานเป็นกะ
27.
ใส่คนหลายอีหลีจ้ะ
He was always going to be a dangerous opponent for any of the top 16, Gary Wilson. Obviously, Stuart Bingham was the main threat. Ali Carter may have been next because of their experience, but the fact that Gary Wilson has had that run behind him, Dave Gilbert also in the draw,
ขนาดผู้ลงคน เคยอยู่นี่ ย้ายไปออสเตรเลีย
probably those four players that
บ่ถึง2 ปีต้องย้ายกลับมา
top 16 would have liked to.
เพราะว่าเฮ็ดงานอยู่นี่มันได้ ดีกว่า
Wow, would you believe it? You saw him
เบิด งาน
putting more chalk
Gary Wilson, 27.
on the tip just before he was getting out to play that shot.
หลายหลายประเทศมาอ ยู่หม่องยายแอด
Digging down on the cue ball, trying to screw the cue ball back towards those two reds on the right-hand side cushion.
อยู่ แต่ละปี ละปีหลายเด้อเพื่อนๆ
He's very disappointed.
แซ่บอยู่เพื่อนๆแต่ต้องกิน
Okay, let's have a look at it.
อยากให้มันโดนๆเพราะเฮาแขวเฮา
Making sure, look, he
บ่คือแขวเด็กน้อยเนาะเพื่อนๆเนาะ
knows he was a little bit straight on that black, so he had to get into the cue ball, screw back towards the red, but
พ่อใหญ่ข่อย 85ละ แขวเพิ่นอยู่ซื่อๆเด้
just digging down, just
เพิ่นห้ามกัดน้ำแข็ง
forced the miscue.
กัดแอปเปิลต้องปอกแม่นของเพิ่นนั่นล่ะเพื่อนๆชีวิตเฮาชนบทเนาะมีหยังก็กัดเอาแขวเนาะพวกเพื่อนๆกินเบียร์เด้อแล้วแขวเจ้าของแข็งเด้อระวังดีๆเด้อบ่ถึง50แขวมา <laughs> ก็บ่ได้ว่าเด้อเพราะพวกเพื่อนๆที่ว่า50ก็กลัวน้อยนึงก็แขวบินไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> แต่ของแอดยายแอดบ่ไปเด้อยายแอดระวังสุดๆให้มันอยู่กับยายแอดโดนๆเกี่ยวกินมีแขวเนี่ยกิน หยังยำกันแซ่บเด้
Well, he's okay there. He played that in a clever way.
เอาแขวปลอมมาใส่ ในเจ้า
Not missed it. He was using the black.
แต่ว่ามันสิแซ่บบ่เจ้าว่า
Blue was a possible blocker. Sometimes when you miss those type of shots, they always run across to the other side of the table, over the opposite corner pocket. Does have a couple of pots Gary Wilson could go at, but very, very dangerous.
เพื่อนๆเจ้าค่ะ
So I may just play the containing safety shot here, knock the red to the ball cushion, and just wait for a better opportunity.
บางทียายแอดไปหาเพื่อนๆซาเนาะช่วงนี้เนาะโทรศัพท์ยายแอดนะเพื่อนๆยายแอดกดว่างไปแค่ครึ่งนาทีไหมกลับมาเบิ่งโทรศัพท์ปิดต้อง กด
If Gary Wilson was a little bit disappointed at having seen a full frame lead pegged back to one, he's not showing any mental scars at the start of this evening's session.
รหัสใหม่
He looks as up for it tonight as he was this morning.
สงสัยได้ซื้อใหม่ละเพื่อนๆเรียกว่าบอกว่ายายแอดเด้อ
Yeah, he's a very cool customer, isn't he? I mean, what impressed me about Gary Wilson, even though he lost that semi-final of the World Championship, he came off the table and was really
กินน้ำ ค่ำ
absolutely gutted, you know. It
ข้าว ค่ำ
was such a good match, he had such a good run, but he was
แซ่บอีหลีแจ่วก็แซ่บ
extremely disappointed. He thought that was a really good opportunity for himself and wasn't happy to get. That's always a good sign from a player.
เดี๋ยวอีก สัก 2-3 มื้อวันพุธแล้วล่ะจังค่อยกินผักเสียน ได้จ้ะ
He's obviously very confident in his own abilities, and that's very important.
คือยายบ่เก็บมา หลายจ้ะ
It wasn't just something
ผักเสียนมันเฮ็ดได้แต่แค่
to have that good run to the semi-final.
อันขั้นสมเนาะแต่กระเทียมนั้นกินได้ทุกอย่างจ้ะ
It was a good quality.
I think he was coming here with a really dangerous mindset from the point of view of his opponents, because we were there at the English Institute, Ken.
อ๋อ นี่ค่ะ
He was really fired up.
เนี่ย เพื่ออะไรกินสมกันนี่ก็
Putting in 8 to 10 hours of practice a day, changing a lot of things since January,
รออีก2 มื้อ กินเล่น กินซื่อๆกินกับข้าวได้
determined to finish what he himself described as an utterly abysmal season
พริกเนี่ยบ่แม่นมาจากบ้านเฮาดอกจ้ะมาจากอินเดียประมาณเนี่ยหรือไม่ก็
in some style.
ทางพุ่นเขาก็ปลูก เวียดนาม
He's delighted to be back here. And exactly as you indicated with his attitude at the end of the semis 2 years ago, he's not here to just pick up 4 or 5 frames and make up the numbers. He'll genuinely believe he can win this match.
ก็คอยไปซื้อในห้างซูเปอร์มาร์เก็ต เพื่อเด้อเพื่อนๆกินสาในจังน้อยอย่าพอว่าผู้เฒ่าเด้อ คือมันเผ็ด คือเผ็ดไหม มันเผ็ด กินไว้พอได้เพื่อนๆ
Yeah, big target behind yellow and brown and the blue. Might play this off four cushions.
อากาศเริ่มอุ่นแล้ว ตอนนี้7:30แดดยังเปรี้ยงเลย พูดประมาณ3 ทุ่มเพื่อนๆแดดที่หาย
This looks pretty good. Avoided the blue on the way down.
เพราะพอบ้านเฮาเนี่ย6 โมงแลงมัน
Just
แดดหายมันบ่หนาหน้านี่
yeah, it's a good shot, but unfortunately the red has kissed the pink, and
แดดมันมาทาง คือ ก็เลยอุ่นเป็นหนาอุ่นของ
that is the only ball I think already can see.
อังกฤษ
Just left the cap.
อุ่นแล้วค่ะอุ่น แล้วมันเนี่ยเริ่มอุ่นละ
Now you see it.
ที่เหลืออยู่ประมาณ18
Gary was trying to get the cue ball somewhere where it is now.
18 องศา
This looks a pretty good line as well.
ยังดี
Have a look at this. Excellent shot. Great return.
ถ้าบ่อุ่นเนี่ยเพื่อนๆก็เห็นยายแอดใส่เสื้อกันหนาวทุกเวลาเนาะ
Super.
อันนี้ยายแอด ใส่เสื้อแบบนี้ได้แล้วก็แสดงว่าอุ่นจ้ะ ของมักแต่ละคนบ่คือกันเนาะเพื่อนๆอย่าว่ากันเนาะ ผู้ลางคนก็มัก กินสเต็กกินหรูๆไปเนาะ แต่ยายแอดกินแล้วมันบ่อิ่มแหม เอามาให้แอดแอดก็บ่กินให้
I'm just wondering those
ซื่อๆยายแอดก็บ่กินเด้อสเต็ก
three reds, are they a line? Is that a possible plant?
Looks very close, doesn't it? So if he leaves the cue ball over this left-hand side table.
แต่พ่อใหญ่เพิ่นบ่ว่า
No.
แกกินจั่งใดเพิ่นกินจั่งใด
Very close.
ก็เฮาก็บอกกันไว้เนาะ
But if he hits this red, I'm just wondering how
อันนี้แพงกว่าสเต็กเด้
could
เพื่อนๆ
Gary Wilson, if he does get the opportunity, play a possible 4-ball plant? Let's have a look at these reds again. It's very close to being a plant. There you see.
ขอจ่ายของไทยประมาณ20-30 ปอนด์ นั่งแต่ ของเอาเหยาะอยู่
Looks like it's going to the right-hand side of the pocket, but
แต่ไปจ่ายของอัน
might possibly be made.
บ้านเฮา
Kyren Wilson has to be aware of that.
ของบ้านของอยู่เนี่ย ประมาณ 30 ปอนด์นะ
That's repeat,
แย่ได้ทั้งผลไม้ได้ทั้งกับ
repeat. Pace, excellent
เนื้อไก่เนื้อวัวเนื้ออิหยังแย่ได้สารพัดเลยเต็ม
Very good.
ตู้
Now Gary will have a look at these reds.
แต่ของ บ้านเฮาเอาเนาะ
Is it worth having a go?
สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อเพื่อนๆวันนี้ยายพามากินอันตำบักหุ่ง กับสมผักเสี้ยน กับแจ่ว แจ่วนี่ยายบ่อึดดอกจ้ะยายจะเฮ็ด
Curran trying to force the issue here.
ซื้อพริกดิบมามื้อนี้ยายซื้อมาประมาณครึ่งกิโลอ่ะ
1, 2, 3, 4.
พอเดี๋ยวนี้ยายเฮ็ดงานแล้วเนาะ
Almost.
ยายเฮ็ดงานอยู่บ้านแล้วจ้ะไปเฮ็ดน้ำร้านบ่ได้แล้วค่ะ ไปเฮ็ดแต่ก่อนยายเปิดร้าน
Got to be careful here.
แต่คือสิไปเฮ็ดอีกบ่ได้ คือ
Straightforward this safety shot. He's going
ยายเป็นเจ้าของร้านเองแล้วค่ะเป็นเฮ็ดเองเปิดเอง
the inside of this red.
คือหยังของเฮาเองแต่พ่อใหญ่เพิ่นหลงแล้วจ้ะ
Right hand side as we look.
เพิ่นบ่ค่อยฮู้เรื่องเพิ่นลืมๆหลงๆ ก็เลยต้องมาเฮ็ด อยู่บ้านจ้ะ
Oh,
สำหรับคลิป นี้ก็
for that. <laughs> Oh, wow.
บ๊ายบาย
What a delightful little kiss on the